ถ้าเราดื้ออินซูลินแก้ไขแบบนี้ค่ะ ดื้ออินซูลินเนี่ยทำให้เราลดน้ำหนักยังไงก็ไม่ลง และอาจทำให้เราเป็นเบาหวานได้โดยที่เราไม่รู้ตัว ฟังให้จบนะคะ มิ้นมีวิธีแก้อยู่ตอนท้ายคลิปค่ะ ปัญหาของการดื้ออินซูลินนะคะ ก็คือร่างกายของเราอะค่ะ มันตอบสนองต่ออินซูลินน้อยลง น้ำตาลในร่างกายก็เลยสูงขึ้นทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่าย ลดน้ำหนักยังไงก็ลดไม่ลงค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะ มันเกิดจากพฤติกรรมของเราเองค่ะ เกิดจากการที่เราทานน้ำตาลแป้งในปริมาณที่มาก ขาดการออกกำลังกาย เราเชื่อไหมคะว่าหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะแก้แบบผิดวิธีนะคะ อย่างเช่นการอดอาหารแบบหักดิบ กินยาลดน้ำตาล ซึ่งวิธีที่กล่าวมาเนี่ยค่ะ มันทำให้ร่างกายของเรานะมันเครียด แล้วก็สุขภาพก็จะแย่กว่าเดิม เดี๋ยวมิ้นมาบอกวิธีที่จะทำให้วิธีการดื้ออินซูลินเนี่ยดีขึ้นแน่นอน ข้อแรกนะคะ เริ่มจากการลดอาหารที่มีน้ำตาลสูง อย่างเช่นน้ำหวาน ข้าวขาว ขนมปัง ข้อต่อมาคือการทำ intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ คือการที่ทำให้ร่างกายของเราค่ะ ได้หยุดพักโดยที่ไม่ต้องหลั่งอินซูลินออกมา ข้อที่สามนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็น weight training หรือ cardio ข้อสุดท้ายคือการทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่น ผัก ถั่ว แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปหาทานไฟเบอร์ได้ที่ไหนเนี่ย มีแนะนำแบบนี้เลยค่ะ เป็นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้นะคะ ได้ไฟเบอร์ในปริมาณที่สูง ไม่ต้องทำให้อินซูลินออกมาทำงานหนัก นี่คือสิ่งที่มินใช้ และมินไม่เคยเจอปัญหาการดื้ออินซูลินเลยค่ะ ใครสนใจไฟเบอร์สูตรพิเศษ ทักมาคุยกับมินได้นะคะ เดี๋ยวมินดูแลเอง